สวัสดีนะครับอยู่กับผมตัวเล็กรถขุดนะครับ วันนี้พามาดูงานประดิษฐ์นะครับ เครื่องปั่นดินขุดร่องนะ ประดิษฐ์โดยต่อกับรถไถนะ นี่ครับเดี๋ยวพามาดูไป นี่นะฮะ ก็จะไว้เวลาปั่นก็จะปั่นไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จะปั่นดินเป็นร่องเพื่อวางท่อ ขนาดสี่ถึงหกขุนนะครับท่อเล็กๆนะฮะ นี่ครับ ตัวแก่ผมนี่ประดิษฐ์ไปเรื่อยฮะ ตัวนี้เป็นชุดเกียร์ ชุดเฟือง นะฮะ ตัวนี้เป็นเฟืองตรงตัวนี้เป็นเฟือง มาขับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ลูกยางด้วยนะกันกระแทกนะฮะ ลูกปืนตุ๊กตา เดี๋ยววันนี้ก็จะเสริมลูกปืนตุ๊กตาอีกตัวหนึ่งตรงนู้น เพราะว่า ตัวย้อยตัวนี้มันจะหลุดนะฮะ ลองดูแล้วมันจะหลุด มันจะหลุดออกจากตัวนี้ตัวนี้มันไม่มีกิ๊บล็อกไม่มีอะไรมันดึงออกได้เลยนะฮะ ก็เลยจะติดลูกปืนตุ๊กตาตัวใหญ่ตัวนู้นจับเพลาไว้กับตัวนู้นนะ นี่ จะใช้งานได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เจ้านายประดิษฐ์นะ ดูหน้าตาเขา เดี๋ยวมาดูรถไถ <laughs> รถไถนี่ก็ประดิษฐ์เหมือนกัน ใช้ระบบควบคุมไฟฟ้านะ เป็นคูโบต้านอกนะครับ เก่านอกญี่ปุ่นบอดี้นะ เครื่องนี้ยกออกแล้วนะแล้วก็ ติดตั้งระบบไฟฟ้า นี่ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ขับไฮดรอลิก ยกหางหลังก็จะเป็นไฟฟ้านะมอเตอร์ ส่วนปั๊มตัวนี้ก็ เป็นของเดิมของรถนะแค่เปลี่ยนเอามอเตอร์มาขับนะ ตัวนี้ยังทดลองอยู่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ นี่ กล่องแบตเตอรี่ สองกล่อง แล้วก็มีชุดหม้อน้ำระบายความร้อนนี่ พัดลม พัดลมหนึ่งตัวระบายความร้อนตรงนี้ เจ้านายผมนี่ช่างประดิษฐ์อยู่แล้วฮะ บอดี้เดิมนะครับแค่ยกเครื่องออก แล้วก็ติดตั้งมอเตอร์เข้าไปนี่มอเตอร์ดูมอเตอร์กัน นี่ฮะชุดมอเตอร์จะติดตั้งแทนเครื่องอยู่ตรงนี้นะนี่มอเตอร์ขับนะ เนี่ยฮะแล้วก็ไปที่ชุดคลัตช์คลัตช์ก็ของเดิมนะของเดิมหมด เปลี่ยนแค่ชุดมอเตอร์เอาไปขับ พวกชุดเกียร์อะไรของเดิมหมด คร่าวๆนะยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะยังทดลองอยู่ แต่วันนี้ก็จะมามาประดิษฐ์ตัวนี้ก่อน เนี่ย จะติดตั้งลูกปืนตุ๊กตาตัวนี้เพื่อจะยึดเพลาไม่ให้มันขยับนะไม่ให้มันเลื่อนออกอย่างนี้อย่างนี้นะ ป้องกันให้มันหลุด รอชมครับ